มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่าคำว่าเนรคุณ หรือลูกทรพีเนี่ยคือลูกที่ปฏิบัติตัวอย่างไรกับพ่อแม่หรือคะ และจะต้องแก้ไขวิบากกรรมนี้อย่างไร มีสองขั้นตอนนะคุณโยม ถ้าหากว่าไม่ได้ตอบแทนคุณท่านคือรู้ว่าท่านมีพระคุณแต่ไม่ได้ตอบแทนเนี่ยอันนี้ถือว่ายังไม่ได้กตเวทีกตเวทีคือการแทนคุณ ขั้นที่สองคือการที่ว่าไม่รู้คุณท่าน คือไม่ยอมรับว่าท่านมีพระคุณก็ท่านสนุกสนุกเราเลยเกิดมา เราเกิดมานี่มีบุญคุณนะไม่พ่อแม่เนี่ยสนุกเพลิดเพลินนะไม่มีเราท่านจะเหงาหน้าดูอ้าวบางคนคิดผิดอย่างนี้นะ แล้วบางทีเลยเถิดไปจนถึงขั้นที่ว่าไปมีพฤติกรรมที่ทำให้ท่าน ต้องลำบากเจ็บช้ำน้ำใจ ไม่ว่าทางกายหรือทางใจก็ตามทางกายบางคนถึงขนาดลงไม้ลงมือกับท่านเนี่ยแย่สุดๆเลย หรือแม้ไม่ถึงขนาดลงไม้ลงมือใช้คำพูด หรือพฤติกรรมทำให้ท่านเองเจ็บช้ำน้ำใจอันนี้ก็เข้าข่าย นอกจากไม่ทดแทนคุณแล้วยังเนรคุณท่านอีกด้วยถือว่าเป็นวิบากกรรมที่หนักเพราะว่าพ่อแม่มีพระคุณกับเรามากดังนั้นเนี่ย ให้เลิกอย่าไปทำอีก ไปกราบขอขมาท่านแล้วนับแต่นี้เป็นต้นไปทำแต่สิ่งดีๆให้ท่านชื่นใจ แล้วให้ดีที่สุดก็คือว่าถ้าชวนท่านเข้าวัด ให้ท่านได้ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาแล้วก็เป็นการตอบแทนคุณขั้นสูงสุดแล้วช่วยชดเชยในสิ่งผิดพลาดที่เราเองเคยทำไปทั้งหมดได้ เจริญพร